กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบล็คกี้อินดี้อีสานครับผม และวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับผมเล่นเกมขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> แมนมื้อนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกมครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวครับมื้อนี้สุดพิเศษแห้งผมจะมา featuring กับเชฟเรียวครับผม และน้องอ้วน แต่เดมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
นี่คือเชฟเรียวและน้องอ้วนนะครับ ผมจะมาชวนเล่นเกมนะฮะเกมว่าเล่นเกมไหมวะ
เกมยังครับ ไว้ครับ
โหดวะโหดวะ
โอด
เพราะว่าพี่โหดมากเลยพี่จะบอกให้เรื่องเกมนี่คือแบบไม่แพ้ใครอะครับบอกเลยครับ
ปล่อยให้โมไปไม่ใช่หรอก
มา
ปล่อยให้โมไป
กติกาง่ายๆครับ มันจะมีแก้วน้ำอยู่3แก้วนะครับ3ช็อต2แก้วนี่ใส่น้ำธรรมดาอย่างเช่นน้ำมะนาวเป็นน้ำพิเศษน้ำบักพร้าวเป็นน้ำธรรมดาจริงๆนะครับจะมีแค่แก้วเดียวที่ดวงซวยถ้าสิเล่นประมาณ4ตาใครถือแก้วดวงซวยอะไรที่สุดถึงทำโทษไปครับ ของทำโทษจะเป็นหยังจังหวะกันครับโอเคปะ
แล้วรางวัลเลยครับ
อะ
รางวัล
รางวัลครับ รางวัลของผู้ชนะที่จะได้ก็คือ เก่งจังเลยเก่งจังเลย รางวัลที่มุโตได้ก็คือ
บอกห้ามดอกสัน
เก่งจังเลย
ปรบมือมา
ป้า
นะ
บอกห้ามดอกสันป้าเมื่อ
เฮ้ยสู้ไหมล่ะสู้ไหมล่ะสองคนน่ะสองคนจากเชฟเรียวสู้แบ็กกี้นิสานได้ไหมครับอ่ะ
สู้สิ สู้สิสู้สิ
สู้ครับ
งั้นก็จัดไปแล้วครับเราไปเจอกับน้ำแรกก่อนเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว3จอกนะฮะเดี๋ยวห้องสีมาโอ้หน่อยออกกัน เหลือกันทีละคนทีละคนเลยเพราะว่าโอ้ตอนนี้ดูยากมากเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวไหนคือน้ำปลาตัวไหนคือโค้กเลยอ่ะ ต้องวัดดวงแล้วแหละมั้งเนี่ยมาโอ้หน่อยออก ผู้ใดบ่คือมูเดี๋ยวเรียกก่อนแล้วอีก2คนปล่อยยิงฉุบกันมา ไม่ต้องเลงไม่ต้องเลง
อันนี้วะ อันนี้วะ
มาโอ้น้อยออก ไอ้เย้ยเดี๋ยวเรียกก่อนเลย
อันนี้เลยละกัน
เดี๋ยวยิ้มไปยิ้มไปอ่ะ ปอยิงชุบยิงชุบ
อันนี้
มันลงซ่าเอาลงซ่า มันลงซ่า มันลงซ่า
เฮ้ยมาได้กล้องจับอยู่
กล้องจับอยู่ มันลงซ่าประมาณเนี่ยลงซ่าป่ะ
บอจะลงก่อนอีก
บนตา
ยิงชุบ
อะไร
มันลงก่อนกูชิโง่ออกจังเลยเองเนี่ยวะยิงชุบยิงชุบ เฮ้ยอย่ามั่นใจไปอย่ามั่นใจไปเอ๊ะ
กินแล้วเก็บอากาศเป็นวะ
ไอ้ตาม เก็บอาการ
เชียสเดี๋ยวได้เพิ่ง
เชี่ย
ดูนะฮะว่าใครจะ โดนจอกแรกนะฮะไป มา เชียสหนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสาม ออกดัง เรื่องเกมนี่คือแบบไม่แพ้ใครอะครับ เฮ้ยโอเคครับทุกคนผมโดนครับแค่นี้ผมแพ้แต่ว่าผมอ่อนให้เฉยนะ เดี๋ยวแก้วต่อไปเจอกันครับผมไปดูเลยว่าเป็นน้ำอะไร โอเคครับน้ำที่สองนะครับก็คือน้ำส้มสายสู้กับน้ำเปล่านะครับน้ำส้มสายสู้1แก้วน้ำเปล่า2แก้วนะครับมาเบิ่งว่าเกมนี้ผู้ใดสิเป็นคนพ่ายแพ้ไปซึ่งโมแมนผมแน่นอนครับทุกคนครับมาโอน้อยออกโอน้อยออก เอ้ยดีมองไม่ใช่พึ่งเอ้ย อ้าวเอ้ยโอน้อยเอ้ยเป่ายิงชุบ
เอาดิดูเอา
จ้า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 
เครียด เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ลอง
ไปกินอะไรบ่
กูสา มึงทำกับพี่อย่างนี้เหรอ ใช่สิเรามันไม่ใช่ทีม
ไอเบิ้งบ่ออกว่ะไอเบิ้งอยู่กล่องไอเบิ้งกล่อง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายใหม่กันนะครับว่า
กินแรง
กินเลย
สุดแก้วสุดแก้ว
สุดแก้วเลยเหรอ
สุดแก้ว
มา
หมดแก้วเลยนะ
หมดแก้ว
หมดแก้วอ่ะ
หนึ่งสองสาม ใครโดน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  เรื่องเกมนี่คือแบบไม่แพ้ใครอะครับ โอเค ต่อให้มันก่อน <laughs> ต่อให้มัน
ตาแล้ว
ในเลือกก่อนยังได้กินว่านี่
ต่อไปสิบเสือไผ่อีกแล้วสิใส่ชั้นชาตัวย่างของเจ้าของ
คน
โอเคครับเจอกับน้ำต่อไปกันเลยไป โอเคครับทุกคนและน้ำสุดท้ายนะฮะก็คือน้ำกะทิและน้ำนมครับ
นมยังไง
นมหนู
แม่นมสดเหรอ
บสดบูดแล้วโอเคครับทุกคนเราจะมาเลือกกันเลยว่าเป็นใครที่จะโชคช่วยเหรอดวงช่วยไปนะครับซึ่งโมแมนผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมจะเอาจริงให้เด็กมันดูแล้วมา
ครับแม่เน่าถือเพื่อนกับแพ้คือเขา <laughs> ถือไปสองแล้ว
ต้องบอกกันว่าคือตอนนี้ผมแพ้แล้วเพราะผมถือสองพวกนี้ไม่ได้ถือแต่ตอนนี้ผมเอาสาใจไง
พอเด็กแค่สาม
ตอนนี้เอาสาใจไง
ได้
you know พวกเองต้องโดนกันซะบ้าง
น่ากะทิว่าแห้งเลยไอ้
<laughs> มาออยออกโอ้ย
เตะตลอดเลยว่ะ
โอ้ไม่คิดเลยนะไม่คิดเลยนะ
ขึ้นไปยังเนี่ย
เป่ายิงชุบ ชุบ มึงต้องโดนสะบังมึงต้องโดนสะบัง
อันนี้นุ่ม นุ่มคักๆอันนี้นุ่มคัก
ไม่เชื่อมึงหรอกไม่เชื่อมึงหรอก มาเร็วเย็บ มา เชียร์ครับทุกคนมาหนึ่งเชียร์สองสาม
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
เฮ้ยเป็นไงโดนจนได้โดนจนได้เป็นไงอ่ะ
อะไร
โดนแล้วมึงโดนแล้วไอ้สัตว์ เอากูจนได้ครับผมตอนนี้ก็หูแล้วว่าผู้ใดถือแก้วที่สามครับก็คือเชฟเรียวครับผมเว้ยสวนน้ำหนาเว้ย สวนน้ำหนามันสวนน้ำหนามัน โอเคครับถือว่าเป็นเอกฉันท์ครับผมแพ้2นะครับก็ถือว่าผมแพ้
นี่ของจริง
กติกานะครับกติกาตัดสินนะครับจะมีไข่4ฟองให้เลือกนะครับต้ม2ฟองกับไม่ต้ม2ฟอง ผู้ชนะจะได้เลือกก่อนคนละฟอง
ครับ
ผู้แพ้เอาเหลือ2ฟองพอนับ1 2 3พร้อมกันโป๊ะใส่หัวไข่ดวงซวยก็โดนไข่ดิบไปเลอะเทอะไป
ย่างน้อยกระโดนย่างน้อยกระโดนไข่เดียวนี่
อ่ะซัวไอได้2ไงเนาะ
จะได้ไอ้ก็ไม่ได้ซุกสอง
อาจจะซุกทั้งสองแล้วมุโตดิบดิบ
บ่มีทาง
บ่มีทาง
มันบ่มีทาง
ถาเบิ้ง
ก็ไหนยังแพ้สองมาเลยอ่ะ
โอเค
ไป โอเคครับผมและนี่ก็คือนี่คืออุปกรณ์ลงโทษของเฮานะครับ โอเคเดี๋ยวให้โฆษณาเลือก
โอเคครับ
คนละหน่วย
ครับ
นะฮะแล้วก็คนแพ้2หน่วยสุดท้ายนะฮะแล้วรับ1
ครับ
2 3โบใส่หัว
ได้
อ่ะเชิญยังไงผมก็เอ้ยคือเปล่าใช่อย่าปล่อยเด้อย่าปล่อยเด้ ปั๊บ มา
อุ้ยไข่ดิบ
ปึ๊บ
อุ้ยไข่ดิบ
ผม เอาตัวนี้ครับเอ้
ไข่ดิบ
ย
สามสาม
อย่าเด้อย่าเด้อย่าขี้โกงเด้หัวไผ่หัวมันเด้
3 2 1
ได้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  เฮ้ย เฮ้ย ถึงน้ำบอก
ได้
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าโดนเหมือนกันเนี่ย
เก็บไปกินเก็บไปกิน
อันนี้ใครสุขครับ
นี่ก็ไข่ซุกครับ
คล้ายๆที่มึงเนี่ย นี่ สุก
โอเคครับสุดท้ายแล้วการลงโทษนะครับก็มีเต้กับผมนะครับถือส่วนเชฟเลี้ยวหลอดครับผมโอ้ยมาดวนจริงๆคนนี้เอ้ยฝนตกบ่วะ ไม่จังแบบ <laughs> นี่จังหน่อยเนี่ยโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ครับผู้ใดมากินนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องอินดี้อีสานนะครับแล้วก็ช่อง
ครับเชฟเรียว Channel ครับ
ครับผมเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับถ้าผู้ใดมักที่พวกผมสองคนมา
ครับ
featuring กันก็อย่าลืมเบิ่งหลายๆแล้วก็แชร์หลายๆเลยครับแล้วอาจจะมีมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับถ้าเกียรติสำหรับนี้ผมน้องเรียวและน้องอ้วน
ครับ แมนครับ เฮ้ยอย่าเตะดิอย่าเตะดิเฮ้ย
เดี๋ยวนี้คือไม่ได้แล้วอ่ะรังเกียจพี่แล้วอ่ะ
ไม่ได้อะไม่ได้อะไม่ได้อะ
โอเค ผมเรียวและอ้วนครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนียวจัด เหนียวครับ
กินได้